ในปัจจุบัน คุณสามารถมองเห็นอะไรจากเทคโนโลยี สามารถสร้างพลังแห่งความสำเร็จและความสุขร่วมกัน สร้างโอกาสใหม่หรือให้ชีวิตใหม่ สามารถสร้างความหวังที่คุณอาจรอคอยมาทั้งชีวิต คุณสามารถเพิ่มมุมมองเทคโนโลยีด้วยรายการ Enjoy iT โดยพิธีกรผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที รายการที่จะแนะนำแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์ใกล้ตัวและยอดนิยมให้คุณ และจะพาไปเปิดมุมมองและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่แวดวงธุรกิจชั้นนำนั้นเลือกใช้มาบริหารองค์กร พร้อมแนะนำแกดเจ็ตใหม่ๆ และคุณสมบัติต่างๆ ของสินค้าไอที หากท่านผู้ชมต้องการชมรายการไอทีที่สนุกแตกต่างสร้างความเข้าใจ ต้อง Enjoy iT